นี่นะครับ เป็นสะพานนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆข้ามสะพานไม้นะครับ ตอนนี้คุณเตี้ยกับคุณเว้ย คุณใหม่ เฮ้ยมึงจะโยกทำไม มันเป็นลวดสลิง ครับธรรมชาติสวยนะครับ ด้านนี้โอ้ยโอ้โหนู่นคือน้ำตก ครับที่เราจะลงไปนะครับ ตอนนี้ นี่ต้องประคองกันไปขนาดนี้เลยอะ
ต้องเดี๋ยวล่วงไป ล่วงไปใครรับผิดชอบ
เดินได้ก็บุญแล้ว
เดินได้กันบุญแล้ว
ต้นวาสนา
ปริศนา
นี่ต้นนี้ เนี่ยเขียนไว้วาสนา
วาสนาปริศนา
วาสนา
จากปักช่องอยู่ต้นนะ
มันคืออะไรอ๋อ มันอย่างนี้ใหม่ มันเป็นเหมือนสองฝั่งป่ะ แบบข้ามแดนป่ะ
เออ
อ๋อฝั่งนู้นคืออำเภอ มวกเหล็ก นะครับก่อนที่เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งอำเภอมวกเหล็ก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝั่งนู้นคือฝั่งไทยฝั่งนี้คือฝั่งลาว ลาวอีสานแล้ว
เออ
เออฝั่งนู้นนะคือไอ้สระบุรีนี่คือฝั่งไทยเลย
ฝั่งนู้นคือฝั่งไอ เป็นมวกเหล็ก
อ่า อ่า
พอข้ามสะพานไม้มานะครับ
เป็นนัก
ก็
เป็นอีสานเลยเข้าสู่
จะมาถึง อำเภอปากช่องของจังหวัด
ประตูอีสาน นครราชสีมาคืออีประตูอีสาน
นครราชสีมา
เขาเรียกประตูอีสานครับ ฝั่งนู้นฝั่งไทยฝั่งนี้ฝั่งลาว
ไป ประตู
ประตูอีสานครับประตูอีสาน
เดี๋ยวคุณเตี้ยจะกระโดดข้ามนี้
ครับ กระโดดไม่ได้
เอาไม่ได้เดินได้ก็บุญแล้วใช่ไหม
ประตู ครับเดินได้ก็บุญแล้ว
ไป ครับ ไปนำทาง
โอ้ย เดินก็ยากว่ะ
<laughs> ถ้าเดินไม่ทันได้หลบเขาก่อน
จะมา
เตี้ยหลบก่อน
ลงก่อนปั๊บปั๊บ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นทาง เนินลงนะครับ ทางชันใช่ไหม นี่ไงป้ายสุขาเนี่ยห้องน้ำ
สุขา สุขาวริวหาปุรา
ไม่ใช่นี่แน่มั่ว
ไม่เลย
ไอ้นี่ไงที่มึงจะหาอะไรกินใช่ป่ะ
วริวหา
ได้ตลอด
ในห้องน้ำเนี่ย
ได้ตลอดเลย
สุขาวริวหาปุรา
ได้ตลอด
นู่นนะสะพานที่เราข้ามมานะครับฝั่งนู้นอีกหนึ่งจังหวัด ข้ามมานี่อีกหนึ่งจังหวัดนะคนละจังหวัดนะครับ
ครับ ฝั่งนู้นคือภาคกลางฝั่งนี้คือภาคอีสาน
ป่านี่ ครับผม ตอนนี้เราก็จะถึงน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่น้ำตกเลยนะครับ